หมายเลข 5 ดาวพลังแห่งปัญญาปัญญาทางธรรมะ ปัญญาทางด้านคุณธรรมด้วยปัญญาที่มีอยู่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ ประกอบการทำงานใดๆจะราบรื่นรุ่งเรือง มีจริยธรรมดีมีความยุติธรรม ไม่ทำร้ายเอาเปรียบใครชอบสิ่งเร้นลับไสยศาสตร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเหนือธรรมชาติ พิสูจน์ไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์เป็นคนมีความสุขุมเยือกเย็นเป็นคนมองโลกในแง่ดี ให้ความสำคัญกับศาสนาทำงานด้านอาจารย์ นักปกครองงานที่ต้องอาศัยความสุขุมรอบคอบดี ถ้าเป็นพระจะชอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ ติดที่เป็นคนโกรธง่ายเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงทำให้ขาดเสน่ห์ไปได้